ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามประเทศได้เกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างมากมาย พระราชกรณียกิจอันสำคัญยิ่งคือ ทรงประกาศเลิกไพร่และทาสอย่างเป็นขั้นเป็นตอนทำให้การใช้แรงงานคนที่ไม่สอดคล้องกับอารยสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปได้สิ้นสุดลง โดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ท่านยังทรงใช้พระปรีชาสามารถด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนำพาดินแดนสยามให้รอดพ้นจากการล่าอาณานิคมจากชาติตะวันตกในยุคนั้น อีกทั้งพระองค์ท่านยังได้ทรงปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินจากแบบจตุสดมมาเป็นกระทรวง ทบวง กรมที่มีหน้าที่รับผิดชอบเฉพาะชัดเจน ทรงริเริ่มระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า ประปา รวมถึงทรงก่อตั้งโรงพยาบาล เพื่อการรักษาราษฎรด้วยการแพทย์แผนใหม่ นอกจากนี้ยังได้ทรงวางรากฐานระบบการศึกษา ด้วยการจัดตั้งโรงเรียนมหาดเล็ก จนพัฒนามาเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของไทยที่ชื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในรัชสมัยต่อมา